ต้องใช้ระยะเวลานานขนาดไหนคะพี่เพื่อสร้างคะแนนเครดิต เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็หลายคนถามมากว่าจะสร้างได้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ บางคนบอกว่า สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน แต่ในลักษณะของพี่แต้วนะคะ พี่แต้วมองว่าขอให้มันผ่าน สอง รอบบิลก็คือ สอง เดือนคือ หกสิบ วัน แล้วถึงจะยื่นกู้ใหม่ได้นะคะ มีประมาณ สาม อย่างนะคะ ก็คือจ่ายตรงทุกงวดหรือจ่ายก่อนดิวก็ได้ค่ะ อย่างที่สองคือจ่ายมากกว่าขั้นต่ำ สมมติว่าขั้นต่ำน้องบอกว่าเอ้ยเขาบังคับให้หนูจ่ายประมาณ ห้าร้อย บาท สามารถโปะไปได้เลยค่ะ หนึ่งพัน สองพัน แล้วแต่หรือว่าหนูจะจ่ายทั้งหมดก็ได้ คือทำยังไงก็ได้ให้มองว่าเรามีศักยภาพในการจ่าย ถ้าเรามีกำลังในการจ่ายหนี้เขาก็จะมองว่าเฮ้ยเขาเป็นคนมีเครดิตที่ค่อนข้างดีเลยนะ อย่างที่สามนะคะ ห้ามเช็คเครดิตบูโรบ่อยเด็ดขาดนะคะ คำว่าบ่อยตรงนี้มันมีหลายหลายคำถามหลายปัจจัยปัจจัยมากเลยที่ถามมาว่าพี่ถ้าหนูเช็คคนเดียวถือว่าบ่อยไหม ถ้าหนูไปเปิดบัตรเครดิตถือว่าบ่อยไหม คืออย่างนี้ลักษณะการเช็คอะยังไงถ้าเรามีการเช็คก็ถือว่านับครั้งอยู่แล้วค่ะ เราเช็คเองหรือให้บริษัทเช็คหรือให้ธนาคารเช็ค มันก็ถือว่าเป็นการเช็คเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะการเช็คมันต้องดูรายละเอียดค่ะว่าเช็คแล้วตั้งวงเงินหรือเปล่านะคะ ถ้ามีการตั้งวงเงินถือว่าดี แต่สมมุตินะว่าเราได้รับวงเงินก้อนนี้ของแบงก์นี้ไปแล้วใช่ไหมของบริษัทนี้ไปแล้ว แล้วเรายังจะไปขอบัตรเครดิตใหม่อีกไหมในหลายๆแบงก์อีกสักประมาณสัก สองสาม แบงก์ไหมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปขอทำบัตรหลายๆแบงก์ไปประมาณแบบ ห้าถึงสิบ บัตรในครั้งเดียวอะค่ะ ตามธรรมชาติตาม sense ของการขอบัตรเครดิตแล้วอะค่ะ มันต้องมีเหตุผลในการขอว่าเฮ้ยเราอยากจะใช้บัตรนี้เพื่ออะไร ถ้าสมมติมันมีการตั้งวงเงินถือว่าโอเคค่ะ แต่ถ้าเช็คแล้วไม่ถูกอนุมัติหรือไม่มีการตั้งวงเงิน อันนี้ถือว่าไม่โอเคนะคะ ถือว่าส่อแววประวัติเสีย เขาก็ต้องถามว่าเฮ้ยทำไมมีการเช็คแล้วไม่ตั้งวงเงิน ลูกค้ามีประวัติอะไรหรือเปล่าที่ไม่ถูกพิจารณาอนุมัตินะคะ ดังนั้นการเช็คบูโรแต่ละครั้งอ่ะมันมีความหมาย ไม่อยากให้เช็คพร่ำเพรื่อ โอเคฝากกด follow ด้วยนะคะ